There มาดูสถิติกันครับประตูที่เกิดขึ้นอสซฟาติน้องจูดลูกนี้ <Manchester United. S 2> และกระแทกซ้าย <in here. S 2> อสุวัติฟัมเข้าไปอย่างสวยงามจะตัวดีใจครับแมไม่ใช้กดยิงทีเมเดิมเลย เดนลิดงงรับไม่รู้จะไปทางซ้ายหรือขวาดีล้วโดนจี้ตรงนี้เป็นช็อตเทคเก่งของโจชัวเซอร์ซี่โอ้ใจสวยมากครับลูกนี้แต่ยิงแบบทางไม่ดีติดท,ทางไม่ดีลูกนี้ไมไมแลนไน ใส่ลูกนี้โอ้โหไม่เซฟก็มีโอกาสเข้าเหมือนกันครับตัวนี้มาจากด็อกเตอร์ครับบุญลับปันโค้งๆอโหสวยงามจริงๆครับลูกนี้สมมุนแบบครับหนีมือลูกนี้เป็นช็อตเทคเก็ของไบอันอับโมยิงเกือบเข้านะแปรลูกนี้ เลยเสาไปนิดหนึ่งเจ้าตัวเครียดเลยครับคาดหวังว่าจะต้องยิงแมนยูลูกนี้เป็นประตูของด็อกเตอร์ครับโอ้จาจลูกนี้สวยงามมากแล้วด็อกเตอร์ยิงลูกนี้โอ้โหแม่นจริงๆครับตัวเหลี่ยมในด้วยสวยงามสอดยิงของเควินเดบอยใส่ลูกนี้ติดนไม่มีอะไร ไปต่อกันเลยครับจะรู้ว่าใครเป็นแมนยูตัวจริงตัวปลอมเรียกว่าแมตต์โสดเทงทักอ้าวจ่ายพลาดเมนู Emperor Xuance ska ดาลัวดาลัวเอาใจด็อคเตอร์ด็อคเตอร์อะไรดร็อคเตอร์ไรเล่นไปเล่นมาแมนยูแม่งหมูกว่าทีเมื่อกี้กันเนี่ยโอ้โห้ระสาทไป Oh, gets across to intercept that. And he's managed to get rid. The message is clear. None pass. Over to the left. Bellingham. Oh, good read. He's kicking on. Atanasho. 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 And we have the other one. โอ้ยพักไปเขาซิกเซิ์โดนเด้งว้าวอาจารย์โอ้บาโบโดนเสียตรงนี้ไอบบบบอกแขนแขนใส่แม่งแขนจัด เน่ยแผนนี้มันทำให้แมนยูไม่มีมมตัวสวนกลับเว้ยเซอร์ซีซ่แม่งเป็นผู้ที่ไม่มีความเร็วอยู่แล้วเอาแล้วแล้วมามาวัดได้ถ้าใจถึงมามาโอ้มีพลาผมปล่อยเลยเมื่อกี้ผมการเซอร์ซีซ่ไว้เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าไอตัวนี้แม่งยิงเอง ก็ตัวเสียใจครับผมก็เสียใจเหมือนกันไอสัตว์บ่งบอกสภาพที่แท้จริงของแมนยูอ๋อแมนยูจ่ายพลาดทุกนี้อ้ยมาถึงนี่แล้วว่าเต้ก็บอกไปก่อน Rashford. They want to make the most mm -hmm. of this turnover. God, that show. And he's on his own. And I saw Doctor, do Oh, say it loud. Yeah, it very much looks like this defense. Has <coughs> has oh, oh, from from foul. Oh, he may foul. Mm -hmm. Now, looking to orchestrate a counter. Palmer. ตายตรกนี้โอ้โหเร็วกว่าเราปะเร็วกว่าเราปะเอาไม่ได้ครับอื้มอ้สัก <c oughs> อื้อไปตี <c oughs> เอากดดันไป้วยเซสซี่แม่งโกสูงสัตย ยิงไกลแม่งลูกนี้เกือบสวยงามเดนบอลเท้าต่อเท้าในแมนยูเอาไม่อยู่แน่นอนโอ้ลูกนี้เกือบครึ่งสนามครับโรนโดโลงมาแก้แล้ว อันน hey, uh, yeah. ี้เล่นเยอะไปหน่อยจะหลอกให้ปั่นน้องโฟงแม่งเสือขาเปี้ยอดเร็ว How many interceptions have we seen now? Someone's got a lot of set an example. Oh. <coughs> challenge, but well within the laws. Great defending, strong and determined. No, that was never gonna make it. Neither of these two want to come off second best. Always felt that <coughs> And well, he's looking at the referee, and the referee is shaking his head. Ahead by three, but they won't want to take their foot off the pedal. Delict. Right. Delict. Not the most accurate pass. Now it's Cristiano mm -hmm. Ronaldo. ball if he can get there. ไกลเอยบอยยิงเข้าหน่อยบอยเดินเปิดออกครับฟูโนมาแทนไปอันเดีบโมเอาฟาวจานอาดาลัว การ่วแต,แต่ซึ่งหลังทำยังทำประตูไม่ได้เลยข้ so ายลองโด้แล้วกันออ oh, it's Maitland-Niles. Come a finger. A heavy challenge. It's run loose here. Now it's Bellingham. And that has been cleared. Eriksson. They need to play this quicker in transitions like this. Time added on will be two minutes, and he's managed to get free. and there goes the whistle. So, a real showpiece win.